ทุกคนเรามาถ่ายดอก กุหลาบพันปีที่ FC เขียนคอมเมนต์ แม่นบ่นี่ สวยหรือเปล่าคะทุกคนค่ะ ต้องเอาหน้าข้อยชอบถ่ายรูปกับหน้าตัวเองหน้าใหญ่ๆนะคะ สวยไหมคะทุกคน กับบ้านหลังน้อยๆนะคะ อยู่ตามกระเยิม อยู่ตามกระเยิมนะคะทุกคนอยู่ตามฐานะ บ่แม่นคนร่ำรวยอิหยังมาแต่ไสดอกค่ะ บ่มีเงินล้านเงินโกดดอก นะคะ มื้อนี้อากาศดีเดี๋ยวจะพาทุกคนไปช้อปปิ้ง ไปดูว่าวันนี้น่ะ จะซื้อชุดสวยๆมาถ่าย กับดอกไม้นะคะตอนนี้ดอกไม้ก็ปลูกอยู่ยังไม่ออกสักดอก แต่ว่าก็ถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อนเพราะว่าดอกกุหลาบพันปีสวยนะคะ เป็นยังไงคะทุกคน ดูคลิปแล้วสนุกไหมคะ อยากให้ทุกคนดูคลิปแบบให้มีความสุขนะคะอย่าไปอิน อย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสกับเรื่องดราม่านะคะทุกคน เราน่ะต้อง ดูแบบว่าอย่าไป ซีเรียสจนเกินไปนะคะ ดูค่ะสวยไหม <laughs> นี่แหละค่ะบ้านน้อย <laughs> บ้านน้อยติดป่าบ้านน้อยชนบทนะคะ หมู่บ้าน ที่แบบว่ามีถนนโชคดีมีถนนทางนี้ตัดนะคะทุกคนการสัญจรไปมาก็เลยสะดวกสบายแต่ว่าฝั่งทางนี้ก็เป็นป่าใหญ่ฝั่งทางพู้นก็เป็นป่าที่ข้อยน่ะเคยพาทุกคนน่ะย่างอ้อมไปแล้วนะคะมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> ไปค่ะทุกคนข้อยไปทำกาแฟก่อนจะเอากาแฟน่ะไปกินนำข้างกลางทางนะคะเพราะพ่อใหญ่น่ะ เลาบ่อยากนั่งในร้านน่ะค่ะ แต่ก่อนน่ะเลาก็นั่งอยู่เดะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้เลาบอกว่าเลาบ่อยากนั่ง ร้านกาแฟแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ประหยัดเงินนำนะคะเพราะว่ากาแฟถ้วยหนึ่งสิก็เป็นร้อยนะคะทุกคน เงิน100น่ะเอามาซื้อปลากระป๋องได้ตั้งว่า2แพ็คนะคะแพ็คหนึ่งก็มี3กระป๋องน้อยๆอะค่ะทุกคนนั่นแหละ ค่ะอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบประหยัดนะคะทุกคน
Åka till Kalmar.
อ๋อโอเค
Man kan kolla senare.
อ๋อโอเค
Jag kan skicka kort på det.
ยอ ไปค่ะเราไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ มาดูว่าวันนี้จะได้อะไร เอ้ย จะซื้อชุดสวยๆสักชุดนะคะ
Nej, Ljungbyholm kanske. Ljungbyholm kanske. Ljungbyholm, där har vi ju. Man kan do that one.
ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยนั่งเล่นพ่อใหญ่นั่งท่าข้อยไปเบิ่งเลือกชุดก็ได้ชุดหนึ่งนะคะทุกคนแต่ว่าบ่สวยดอก ไปค่ะเรากลับบ้านกันนะคะ
What is this? Fixa cykel.
<laughs> กลับบ้านกันค่ะ
Snälla.
นี่ค่ะ เสื้อลายดอก <laughs> ลายดอกใส่ซัมเมอร์
Eh?
You can stay here honey.
Ja, precis.
ทุกคน มี
Maybe they go when they come. Because it's camping kanske.
ข้างกว่ามีรถอยู่ข้างหน้านะคะ
Nej. Ja.
Spela.
Men vi kan inte spela. You say we cannot do.
Ja, så lite
Det är bara prata antagligen.
Lite extra allt. Exakt.
มาค่ะ
Fast ändå i dämpade färger.
Det kommer bli fint väder nu, se. Nästa vecka.
Sen kommer vi till någonting som är väldigt svårt
Jättevarm.
Måndag, tisdag.
ทุกคนมื้อนี้นะฮ้อนฮ้อน
Kan man pruta på loppisar? Kan man göra det på ett snyggt sätt? Det tycker jag absolut man kan.
Nej, men 10 är en tisdag
Jag tänker att det hör
juni.
อ๋อ Jag ska möta.
lite spelet till.
Mm.
Men man skulle vara en medmänniska där också, känna av säljaren. Att behöver inte dra det för långt och göra dem förbannade. Även om en bekant har som motto att alltid lämna försäljare i
กลับบ้านกันค่ะทุกคน
Tack för kaffe.
Varsågod.
Vilken upplevelse.
Vi börjar köra igen, den är inte körd.
<laughs> ทุกคนสินค้าข่อยแพงนำเนื้อค่ะ เนื้อราคาแพง
Oj.
สินค้าเท่านี้แหละค่ะทุกคน เบิดพันกว่า
Vi vill se om den är fin.
Ja, I think so. Jättefin.
You can cut one piece bara.
Ja.
Eller?
Nej, but I can put in the picture.
Ja. Oj. Mm.
It is so fin. Ja, it's fin. ทุกคนแดงดีดี
You don't look at this one as ramla. It was not fin.
I look. Nej.
<laughs>
<laughs>
That was the green one.
อ๋อ ทุกคนชุดใหม่เป็นยังไง <laughs> งามบ่แต่ว่าข่อยบ่มักปานใดดอกทุกคน เอาซื้อมาแล้วก็ใส่ซะ